ครับ
สวัสดีครับโชคนิรันดร์ ดาบรันสารคาม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาบรันสารคาม
ที่เดิมเลยที่สารคามมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างตอนนี้
ครับผม ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
คนในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ60 โล
มวยสไตล์อะไรครับ
มวย เตะต่อยครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าหยกนทีเคยชนะน็อกเข้ามา
ครับผม เคยครับชนะ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขาใหม่
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูในทีครับ
มาต่อยตามสไตล์เราไปแก้ไขวุ้ยเข้าไปดีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ครับ ครับผม ล่าสุดที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยกับ
อ่า เพชรเอ้ยทรงเดช
เพมั่ง
แพ้ครับ
พลาดไปคะแนนหรือแพ้น็อก
แพ้นอกยก5ครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
ตัวใหญ่ครับ
โหใหญ่กว่า
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
126
126ด้วยวันนี้ต่อย124เองและต่อเขาปอนด์หนึ่ง
ครับ
ไหวไหม
ก็ไหวครับ
เมื่อเช้า124นี่มาชั่งสอบหนักยัง
ยังไม่สอบ
คิดว่ามาเกินหรือว่าขาด
ก็น่าจะเกินนิดนึง
ประมาณ
ปอนด์นึง
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
มาแจ้งเกิดด้วย
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ประมาณ 6จังหวัดศรีสะเกษครับ
คนจังหวัด ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝาก FC ให้มาดับราชการเป็นกำลังใจด้วยครับก็มาเต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีครับ